ฮัลโหล อยู่กับผมนะครับ Ikkyu ซังนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม RoV นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่คนไทยชอบเล่นกันมากๆนะครับ ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับ เรามีสิ่งที่อยากจะมาให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมรักเกมนี้ครับ จี เอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ อันนี้ก็น้องผมเองนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมอังเปาหนึ่งอังเปาอังเปาหนึ่งหนึ่งสามอะไรสักอย่างนะ เออ ช่วยเหลือไป โอเค คือประมาณว่า RoV นะครับ แจก skin นะ เออ จะ skin ฟรีนะครับ ตรุษจีนนั่นเอง อีกแล้วเหรอวะ <laughs> ก็นะ ตรุษจีนอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราจะมารับกันนะครับ โอเค ซึ่ง skin ที่ผมว่านั้นอ่ะ มันคือ skin ของตัวละครที่ชื่อว่าซานิสนะครับ พลหอกยาวนะครับ เออ ที่แบบเป็นเหมือนกับยังไงอ่ะ คู่ต่อสู้ของแวนนะครับ เอ่อ วอลไฮนะ แวนเฮลซิงอะไรสักอย่างนะครับ เออ นี่นะ วันนี้นี่แหละครับ ที่เราจะมารับกัน โอเค อืม ตอนนี้เวลาก็ประมาณตีสองสองนาที เออครับ ผมตื่นมาเพื่อมาเล่นเอ้ยไม่ใช่ตื่นมาเดี๋ยวครับ ผมจัดของจัดอะไรต่างๆนานานะครับ เกี่ยวกับวันตรุษจีนเนี่ย เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ผมก็เลยมีเวลามาอัดคลิป โอเค พอดีกินชาจีนไปสองแก้ว เออ ดี ดีจริงๆนะ โอเค สาม สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ <laughs> เนี่ยครับดู skin หน่อยนะครับ ดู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 
ด้วยหอกนี้เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
โอ้โห จะเท่ไปไหนครับ โอ้โห ดูดิ คือ skin มันแบบ โอ้โห น้ำตาจะไหลครับ โอ้โห นี่คือฟรีจริงเหรอครับ โอ้โห คือผมจะบอกอะไรให้นะครับ skin นี้แวนก็เคยแจกนะครับ แวนมันก็มีเหมือนกัน โอเค แวนแวนก็มีแวนเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนก่อนที่จะมาเอาครับ มันยิ่งใหญ่นิดหน่อยเออครับ จะมารับ นี่นี่นี่เห็นไหม
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
เป็นไง นี่คือ เอ่อ skin ช่วง สองพันยี่สิบสอง นะครับ เออ แจกฟรีเหมือนกันนะครับ skin ของแวนนะครับ วอลไฮ โอเค ก็เป็นตรุษจีนเหมือนกัน เออ เท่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 ทั้งคู่เลยครับ ผมเลยชอบจริงๆนะ แต่วันนี้นะครับ ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้ฮะ ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้ฮะ พร้อมกันยังฮะ <laughs> สาม สอง หนึ่ง let's go
ยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
โอ้ย เฮียยังเท่ โอ้มันเท่มากนะครับ โอ้ ดูดิ โอ้อวดเพื่อนนะครับ กูอวดเพื่อน อุ้ย ไม่พูดคำหยาบมา ไม่พูดคำหยาบ ผมจะไม่พูดคำหยาบนะครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีน ผมจะไม่พูดคำหยาบ โอ้โคตรเท่ด้วยเดี๋ยว save ลงเครื่องเลยครับ save เรียบร้อย อุ้ย โอ้โหรอช้าอยู่ใหญ่ฮะเราไปทดลอง skin กันเลยนะเออฮะ ทดลองฮะได้มาก็ทดลองเลย เดี๋ยวใส่ก่อน
ด้วยหอกนี้เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
ใส่ก่อน โอ้โห
เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
สวยจริงๆอะสวยจริงๆนะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะดูดิ คือดีไซน์มันแบบมันหรูอ่ะ คือผมผมพูดตรงๆเลยนะ ต่อจะให้ ต่อให้มี skin ที่สวยกว่านี้ แพงกว่านี้ แต่ต้องและต้องเติมหายากกว่านี้ ผมก็ยังจะเอา skin นี้เป็น skin หลักของผมนะครับ เออ skin แบบ skin หลักคือ skin นี้เลยนะครับ นับจากนี้ไปนี่จะคือ skin หลักของผมนะครับ ที่เล่น ZANIS นะครับ โอเค เนี่ย อ่ะสามก๊กผมไม่เอาครับ อืม ถึงจะให้ฟรี สมมุตินะสามก๊กกับ skin ตรุษจีนเนี่ย
หอกนี้เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
สองตัวนี้นะ ผมเนี่ย ก็เลือกตัวนี้นะ เออ ถึงแม้ว่าอันนี้จะหายากกว่า แต่ผมก็จะเลือกอันนี้ครับ
ของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
โอ้โห จะเท่ไปไหนนะ เออ มันเท่สุดๆนะ เดี๋ยวเราไปทดลอง skin เลยครับโอ้ยดูดิ อย่างเท่อะดูดิ หอกทองเลย โอ้โห โอ้ย ขอโทษครับ โอเค มันเท่มากอะครับ ผมหยุดหยุดพูดไม่ไหวอะครับ เออ มันเท่สุดๆนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ อุ้ย อุ้ย อะไรอะมันคืออะไรอะครับ อุ้ยหูย คือประมาณว่าเหมือนเป็นอะไรรอบตัวนะครับ มังกรหรือเปล่าครับ หรือว่าอ่างเปาหรือมันแบบลอยรอบตัวนะครับ เออเดี๋ยวผมขอแบบ cooldown ไม่จำกัดแล้วกันนะครับ อืม แล้วก็อัปเกรดเลเวลหน่อย เพื่อเราจะได้ดู skin แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเค อัพรัวๆนะครับ โอเค skill ที่หนึ่งครับ ปุ๊บ โอ้โห อย่างเท่ เนี่ยครับ จิ้มก็แบบประมาณนี้ครับ ฟันแทงจิ้ม ฟันแทงจิ้ม เออ เท่อยู่นะ แล้วก็ skill ที่แบบ เอ่อ skill ที่สองนะครับ ก็คือการปาดรอบๆนะครับ เพิ่มความเร็วเหรอ ไอ้เลขก็เพิ่มความเร็วนะ ดูดิ โอ้โห มันเท่สัสๆอะอุ้ย โอ้พูดคำหยาบอีกแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ ก็คือมันเท่มากๆนะครับ เออ โอ้เท่มากอะ ฟืบ ฟันไปหนึ่งทีนะครับ ฟันไปหนึ่งทีครับ โอ้โห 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 เท่สุดๆนะ เออ โอ้แล้วมาดูเทนะครับ ulti ใส่เทนะครับ ulti ของ skin นี้นะครับ skin ตรุษจีนนะครับ ของซานินะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไหน เฮ้ย ขอโทษครับ อุ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ทันครับ ผมขอใส่ปูแล้วกัน ดูครับ ปั๊บ โอ้โห มันอะไรวะน่ะ เอาใหม่ครับ อืม มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างครับ แหลมๆออกมาแบบแบบแบบดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เออ เดี๋ยวผมจะมาลองกับลิงนะครับ ลิงโบราณ โอเค ดูชัดๆนะครับ ปั๊บ มันคืออะไรกันเนี่ย อุ้ย มันเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างครับ เป็นสัญลักษณ์ตรุษจีนมั้งครับ เออ ตรุษจีนก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ เออ ก็มา เอ่อ โชว์ skin นะครับ skin ฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับ เออ โอ้โห ผมนี่รักเลยนะ เกมนี้ รักจริงๆนะ เออ แจก skin ฟรีเนี่ย ผมชอบมากเลยนะครับ อืม ของฟรีๆเนี่ย ผมเป็นสายฟรีนะ ไม่ใช่สายเติม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อทำให้ เพื่อทำให้ เออผมเนี่ยทำคลิปอะไรแบบนี้ออกมาอีกนะครับ เออ เป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนั้นนะครับเออ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ใช่ครับ ความถูกต้องเท่านั้นจะ นำพามาซึ่งชัยชนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ละครับ บ๊ายบาย ปิดฉากนะ ปิดฉาก ปิดฉากด้วยกัน ฟันมังกรครับ ฟันมังกรครับ ปับปับปับ ฟันมังกรครับ บ๊ายบาย